ยังเป็นหนึ่งในประเด็นเม้าท์มอยที่ถูกจับตามองกันไม่จบสำหรับเรื่องข่าวลือที่ว่ากำลังจะมีนางเอกตัวท็อปช่องน้อยสีรายหนึ่งไม่ต่อสัญญาต้นสังกัดผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ พร้อมคำใบ้ขยี้ต่อมความเผือกมาเต็มๆดังนี้ หนึ่ง นางเอกสร้างปรากฏการณ์เรตติ้งสูงยุคทีวีดิจิทัล สอง อยู่ในวงการไม่ต่ำกว่าสิบปีเล่นละครมาไม่ต่ำกว่าสิบเรื่อง สาม กวาดรางวัลนสดนำหญิงมาแล้วหลายเวที สี่ เคยติดท็อป ห้าสิบ หญิงสาวที่มีใบหน้าสวยเป็นเอกลักษณ์เหมาะสมกับวงการแฟชั่นฝั่งเอเชีย ห้า ช่องน้อยสี หก ไม่โสดแต่ยังไม่แต่งงาน ใครเอ่ยเยย โดยหลังมีข่าวออกไปหลายคนแห่ชี้เป้าเข้าใส่สาวแต้วณฐพรจนเจ้าตัวรวมทั้งผู้บริหารต้องออกมาชี้แจงยืนยันว่าแต้วยังอยู่ช่องสามไม่ไปไหน ต่อมาพิธีกรคนดังมดดำคชาภาเจ้าของฉายามดดำรู้โลกรู้โพล่งออกมาในรายการข่าวใส่ไข่ว่าอาจจะเป็นเบลล่ารานีเพราะเห็นผู้จัดการเบลล่าไปเดินอยู่ที่ตึกตึกหนึ่งและแน่นอนว่ากลายเป็น ประเด็นทันทีทำเอาแฟนๆต้องงัดหลักฐานบทสัมภาษณ์ของเบลล่าขึ้นมาโต้แทนว่าเรื่องนี้ไม่จริงแน่นอนเพราะไม่กี่วันก่อนเบลล่าเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปว่าเซ็นสัญญาต่อกับวิกสามไปเรื่อยๆและน่าจะอยู่อีกนานไม่คิด ยังไม่ไปไหนจะอยู่กับช่องสามตลอดไปสัญญาเหลือกี่ปีเบลไม่แน่ใจคือเซ็นต่อเลยเรื่อยๆไม่หนีไปไหนเบลรู้สึกว่าช่องสามเป็นบ้านของเบลเป็นครอบครัวไม่ต้องยื้อเพราะว่าเบลไม่ไปเบลรักช่องสามมากด้วยค่ะอาจบข่าว